ปู่ทุ่งฝน เข้ามาแล้ว3 งวดติด คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแนวทางเด่นๆให้รับชม ตามต่อโค้งสุดท้าย เลขปู่วิ่ง 2 กับ 7 ปู่วงเลข 7 เน้นๆ 7 เน้นๆ ปู่จับให้มี 28 29 49 71 74 79 ปู่วงให้มี 28 71 74 ปู่ชอบ 28 74 มายาก ปู่บอก 74 มายาก เลขติดปู่มี 1 4 8 9 ปู่บอก 41 48 49 ติดไว้หน่อย ปู่บอกติดไว้หน่อย เลขดับปู่ ดับคู่ มี 3 4 6 5 9 0 7 8 ช่วยกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ